เมื่อเราทราบแล้วว่าการให้ปุ๋ยให้ยังไงถึงถูกลักษณะ การให้น้ำให้ยังไงถึงถูกลักษณะ เอาให้ถูกต้องที่สุด พอหลายคนบอกว่าเวลาจะให้ปุ๋ยไม้ยืนต้นนี่ต้องรอให้ใบดาบออกหรือใบกลางก่อนหรืออะไรก่อนไม่ใช่ฮะนะครับ ให้สังเกตที่ตุ่มตาฮะตายอดตาข้าง ถ้าตุ่มตาเป่งปั๊บก็แสดงว่ารากฝอยเขาเริ่มเดินแล้ว ดังนั้นให้ปุ๋ยเนี่ยต้องให้ตั้งแต่ตอนนั้น เพื่อให้พืชเนี่ยสามารถดูดปุ๋ยนะดูดอาหารเนี่ยดูดธาตุอาหารนี่เข้าไปเพื่อไปปรุงแต่งแล้วก็กลับมาสร้างรากฝอยหรือแตกตา ให้สมบูรณ์ ไม่ใช่รอให้เขาแตกก่อนแล้วค่อยมาใส่นะครับ พวกเรานึกถึงหลักความจริง ตามันจะแตกออกมาจากง่ามเนี่ยมันต้องใช้อาหาร และยิ่งต้นที่ไม่สมบูรณ์นะฮะอาหารที่เก็บสะสมน้อยมาก ไม่รู้ว่าจริตเก่าๆของพวกเราเป็นยังไงไม่รู้ แต่ด้วยเหตุผลที่ผมทำงานอยู่ และผมทดลองทำงานอยู่ ผมขอตอบคำถามความรู้ตรงนี้ ด้วยหลักและวิธีการที่ ผมทำและสำเร็จ